สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้บรรยากาศคึกคักนะครับขายดีนะครับบรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายหนาแน่นนะครับ นี่นะครับต่อคิวเฮ็ดใบซื้อขายนะครับ คิวยาวเลยนะครับวันนี้นะครับ เขียนใบสามคนยังบ่ทันนะครับวันนี้นะครับขายดีนะครับคำเตยนะครับ ตลาดคำเตยขายดีนะครับ ครับแค่ห่างเขาหลายที่นะครับ เขมราชอุบลนะครับ อุบลเขมราชนะครับเวียดนามมุกดาหารนะครับ ครับ ทั้งในห่างเขียงเหนือนะครับ เขียงเหนือเขาหลายนะครับวันนี้นะครับ คึกคักนะครับคุณนะนะครับ ขายดีนะครับได้ขายอยู่นะครับ ครับ ครับ นะครับหันไปทางใดก็พอจะพ่นสีพ่นสีผูกเบอร์นะครับ นะครับ นะครับเคเบิลไทยรอรัดใส่เบอร์เรียบร้อยนะครับ มีติดป้ายนะครับ ครับติดป้าย <laughs> คุณนะติดป้ายหมดแล้วนะครับ เตรียมตัวไปเวียดนามนะครับไป นะครับ ขออยู่คุณนะ ในห่างเวียดนามซื้อจนเมื่อยแล้ว คล่องอยู่เมื่อนี้นะครับ แม่ลูกสูงร้อยหกสิบ แม่ลูกเจ้าบาทครับป่ะ
สองหมื่น
สองหมื่นนะ แม่ลูกสองหมื่น นะ ครับลูกประมาณสามสี่ตัวนะครับก็เกินสี่หรอกนะครับน่าจะนะครับ นะครับเรื่องเขา แต่ว่าเขาเขาแต่งบรูนะครับ มันบ่มันบ่เห็นกันเนี่ยกันเลยบ่บอกแต่ว่าหนังยังสดๆอยู่นะครับ สองหมื่นนะครับความสูงนะครับใหญ่ยาก ครับสองหมื่นนะครับแม่ลูกเครื่อง งัวโคมละสองหมื่น
ไปเนี่ยไทยมึงนะ
นะครับ
ไป
ครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนะครับ
ลูกแม่ลูกแม่
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์หนึ่งครับ
เออพ่อศักดิ์ยโสธร
พ่อ ครับภาษายโสธรครับ สนใจโทรมาสอบถามมึงนะครับ ใหญ่ยาวสูงครับคุณ ใหญ่ยาวสูงสองหมื่น งัวหายงัวหายนะครับ บักผูมันมันหายงัวหาย ครับหาเสือกขาวมาขันใส่ต้นไม้ไว้นะอยู่ ระวังเด้อ อืม ครับหูสั้นๆตา ซุยไส้นะ มันตื่นงัวมันตื่นนะครับ ครับ เจ้าของงัวไปโรงพยาบาลแล้วนะ แบบนี้มันมันหายนะครับมันตื่นสนามนะครับ ระวังครับโดนโดนด้วยมีอุบัติเหตุอันนี้นะครับ ได้ได้มาจากตัวครับป๋าเหมือนนี้
แม่ลูก
แม่กับลูกแดงๆเนี่ย
แม่นี่เด็ก
ลูกหนังหนาๆนะครับหนังหนาดีขนาดนั้นคุณนะ โอ้ลูกงามเตือน แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ครับ
ค่าจะบาทครับแม่ลูก
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดนะครับ โคมมีออกที่ลูกนะลูกหนัง หนังมันดีนะครับสามสิบเจ็ดนะครับเมียสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
เป็นตัวเดียวกันไหมพี่นาย คนละตัว
อืม นะครับเครื่องดำๆครับสามสิบเจ็ดนะ แม่ลูกครับตัวแดงดีนะครับ <laughs> หนังหนาย่นดีครับนะครับคุณนะครับลูกแดงดีนะครับ หนังดีขนาดครับสามเจ็ด ครับ
นี่บ่ได้หยังวะ
อืม
นี่เจ้าเคยเลี้ยงเคยเอา เอาสิละเบี้ย
ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เก้าสามหกเจ็ด
เก้าสามหกเจ็ดเราสนใจต้องมาสอบถามเรื่องของ อ่ะงัวอยู่กุดชุมนะครับ ว่า โอ้แบบแดงดีครับนะครับแดงดีบนหนัง หนังแบบหนา ควันกับนะครับจับดีนะครับ ครับ เอา ปรับภูเนี่ยก็ พยายามเอา เอาขึ้นรถอยู่นะครับ เจ้าของงัวไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ งัวมัน ตื่นนะครับ งัวมันตื่น เป็นสื่อๆงัวกันเลย แม่ใหญ่ สองสาวจอยๆ ค่าจังหวัดนะครับแบบนี้
ตัวละหมื่นสอง
ตัวละหมื่นสองนะครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับตัวละหมื่นสองนะครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับ ร้อยสามห้านะครับหมื่นสองนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
สาม สามหกสามเจ็ดสองแปด
หกสาม
บอกเบอร์ไว้นะครับ
เบอร์อันนั้น
แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
สามเจ็ดสองแปด
สามเจ็ดสองแปดสนใจตัวมาสอบถามครับตัวละสิบสอง นะครับค่าน้ำเลี้ยงนะครับกินยาดีนะครับ ค่าน้ำเลี้ยงกินยาดีนะครับ หัวโล้นธรรมชาติ เครื่องดำนะครับนมดีนะครับ เครื่องดำนมสีนะครับ แม่แยกลูกนะ หัวลูกแรกแยกลูกนะครับ ครับ กำลังกำลังพยายามคล้องอยู่นะครับ พยายามคล้องอยู่นะครับ นะครับ คล้อง จะเอาขึ้นรถกลับบ้านว่า มัน มันตื่นนะมันตกใจนะครับ มันส้น มันส้น เจ้าของว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้วนะครับ เอาเอานะครับ งัวมันตื่นมันอันตรายนะครับ เอาขึ้น เอาไปเก็บก่อนนะครับ เอาไปเก็บก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการซื้อการขายนะครับ กับผู้ชมที่ย่างซื้องัวในสนามนั้นนะครับ เนี่ยเงินสองหมื่นกว่าซื้องัวได้สองตัวเนี่ยพร้อมผสมนะครับเอาไปเลี้ยงสามเดือนกับผสมได้แล้วในรุ่นนี้นะ ผสมติดง่ายพร้อมงัวจอย งัวจอยผู้เฒ่าเราผสมติดง่ายพร้อมนะ ไปเลี้ยงข้าวเดียวกันผสมแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย นมยุบ นะ มันสิได้กันมั้ย งัวใหญ่งัวงาม ใหญ่คัก นิ่ง
ซื้อก็ซื้อจังซี่เราเลี้ยงมันจะเลี้ยง มันจะอะไรมันเปลี่ยนมันขายซีนก็บ่รู้ดอกสามหมื่นกว่าบาทน่ะ
อืม
เป็นแสน
คือยากกันปานนั้น คันบ่บ่งามมัน
อืม
เกี่ยวเกี่ยวหญ้าเมื่อยซ้ำกัน
สามหมื่นกว่า
เลี้ยง แต่ก็ผู้มักคือกันล่ะวะ